เจ้าจะสิเว้าหลายเอาดำก่อนดำก่อนเพิ่นเอา
โอ้ยบ่รู้ นับก่อนบ่
ดำก่อนตัวเนาะ
จะเที่ยงบ่
มันยังเทียนหัวเทียนมันยังเทียน
บ่เห็น
เออ
บอกบ่แม่นบ่
นี่ไอ้ข่อยว่ามันหัวเทียน
นี่ เฮ็ดจังซี่จังว่าหัวเทียนบ่บ่เติมน้ำมันทุกก่อนน้ำมันสิเบิดนี่
ว่าเรา อย่าฟาวมันบ่ติดย้อนหัวเทียนโอ้ยใส่ละมองมองได้ละมองหัวเทียน
บ่ เอาซั่นบ่บ่ เอาซั่นบ่ซั่น นี่ก็ถอดนี่แหล้วเนาะ
ฮะ
นี่นะก็ถอดนี่ขึ้นขึ้นมาโลด
ฮะ
นี่ขึ้นมา
ใส่
นี่นะ เฮ็ดแนวนี่ติ
มันหัวย้อนหัวเทียนนี่ล่ะ
หัวเทียนนี่ล่ะเอาบอกของใครเบิ่งนั่น
ใส่
นี่ตัวบอกของเทียน
เจ้าจะสิเว้าหลายเอาดำก่อนดำก่อนเพิ่นเอา
โอ้ยบ่รู้ นับก่อนบ่
ดำก่อนตัวเนาะ
จะ เที่ยงบ่
มันยังเทียนหัวเทียนมันยังเทียน
บ่เห็น
เออ
บอกบ่แม่นบอกมันนั่น
บอกมันบ่นี่
บ่แม่นบ่แม่นบอกมัน
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายเครื่องมันสิตายมันตายย้อนบ่ได้ดำนี่ล่ะจวดก่อน
อ๋อ
โบกใหญ่เด้อบ่นี่
ใหญ่ใหญ่เดี๋ยว
เทียงเทมันเทียงได้เทมันเทียง
ใส่มันเบิ่งก่อน
เทมันถือกเด้
มันเป็นกับน้ำมันนี่เราซ่อมมึง
แม่นบ่ เออ
ไป
เอาลองเบิ่ง เอาจังอีกจังโบกก่อนอีกจังโบกกันมันจัง
จะบ่มาว้าได้หลายโบก
เอามันจังขี้เดียว
มากันอีกวันนี้แล้ววัน
เอาโบกยังไงเอาโบกเศร้าโบกเศร้า
โอ้ยตั้งไว้ก่อน
โบกเศร้า พอแล้วมันพอแล้วพอแล้วมันล้นแล้วมันล้นแล้วเออ เอาดำ ตัดให้มันเดียวเด้อมันนี้เด้อให้มันเดียวเด้อ
ได้โบกแง่มัน กี่เมาต่ออีกแล้วเนี่ยนี่ง่ายเว้ยวันนี้เจ๊ระวัน
ใส่หัวเทียนมันเรียบร้อย บ่แล้วดอก
จะของแก่ทำบานนี่เราเขาก็ไร
เอาสตาร์ทดูติดบ่
นี่
เจ้าสตาร์ทดู
จำเดียวแล้ว
เดี๋ยวว่าวู้หมดอีกอะไร
บ่แล้วก็มื้อน
มาทานมาทาน เอาจวดอีกเอา มันติดแล้วจวดจวด
โอ้ยพ่อมาพ่อ
พอก่อนพอก่อนพอเออ ใส่คอยกระดำนี่นี่เด้
นับรวด
ห่อนวาบห่อนวาบ
นี่เนาะบาดนี้เนาะ
อ่ะโอเคตัดหญ้าต่อ